ฟุตซอลไทยลีก 2023 นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลครับแบงค็อก BTS อันดับ 6 เปิดบ้านรับการมาเยือนธรรมศาสตร์สเตเลียนอันดับ 5 ครับ เจ้าถิ่นเคลียร์ก่อนครับ จังหวะเปิดมาสไลด์จากด้านหลังครับปัญญารันพัวนาถรับใบเหลืองครับ สไลด์ใส่ทางฟาบิซิโอ ฟาบี้ยิงชันแลบแล้วไปชนเสาครับ พลาดโอกาสขึ้นนำ งัดมาฟาบี้ยิงอีกทีก็ติดเซฟคทาวุฒิแล้วบอลยังไม่ออกสุพนัทยิงแล้ว จังหวะสุดท้ายมาโดนปัญญารันพัวนาถโชคไม่ดีครับ นาทีที่ 5 ครับทีมเยือนบุกมานำ 1-0 ครับเนี่ยจังหวะยิงก่อนของฟาบี้ติดเซฟ ป้ายมาให้สุพนัทนิ่มสุพรรณยิงฉีดยาแล้วนี่ครับจังหวะสุดท้าย มาโดนปัญญาอีกครับ ธนโชติหลบไกลมาตบเข้ากลางชนเสาแล้วเคลียร์ทิ้งได้ครับทางฟาบี้ โอดิมาเรียเกือบจะสกัดเข้าประตูตัวเองครับตัดได้ของแบงคอกมาชวลา นาวินบอลจวนตัวครับ โอ้ยิงไม่ถนัดครับลูกนี้ ขึ้นมาธรรมศาสตร์แปะเน้นๆลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับสุพนัทนิ่มสุพรรณพลาดโอกาสขยับหนีห่าง มาใหม่ธรรมศาสตร์หลุดมาลูกนี้สุพนัทป้ายแล้วเรียบร้อย 2-0 ครับนาที 23 ในครึ่งหลังนะครับ ฟาบี้มายิงจนได้ นี่ครับถวายผ่านมาให้ฟาบี้เลยครับเกม counter attack ครับของทางทีมเยือน เอาตัดได้ไปพลาดของปัญญาพลก็เรียบร้อยครับพรเทพโสนมิตรครับดักแล้วก็ยิงเอง โดนนี้โดนลงโทษเลยครับ ทางแบงค็อก BTS จะเล่นจะลบเองไงครับปัญญาพลแล้วเจอฉกโดยพรเทพ ยิงติดเซฟซ้ำตรงนี้ไล่มา 1-3 ครับประตูที่ไข่แตกของทางแบงคอก นาที 29 ครับยิงครับเนี่ยมาเข้าทางพอดีครับ กระชอกของทางไกลมาศยิงของนาวินครับ ชวลาซ้ำเรียบร้อยครับ power play แบงคอกมาใหม่แล้วยิงลูกนี้ก็ขยับเป็น 4-1 อีกครับโอ้ธนาทิพย์แสงสังครับบวกสกอร์ที่ 16 ของเขาในเลกที่ 2 ครับ นี่ครับจังหวะเดียวเหมือนจะปัดได้ครับแต่ว่าปัดไม่ได้ครับปัดไม่ออกครับณัฐพรนี่เปลี่ยนตัวลงมาแทนคทาวุฒินี่เกือบได้ครับ power play ต่อเลยครับทางแบงคอก จังหวะของปัญญพลผู้มีเศษ เปิดยัดมาแล้วทะลุมาถึงด้วยครับ ยัดของพีรพล เอาดักได้แล้วยิงลูกนี้หายไปเลยครับ 2-4 ครับไล่มาอีกครั้งของทางแบงค็อก BTS โดยพลวินพึ่งใหญ่ครับยิง เนี่ยลูกนี้แล้วนี่ครับไปโดนปลายเท้าของสุพนัทนิ่มสุพรรณตัดได้ของธรรมศาสตร์แล้วฟาบี้นิ่มๆครับ ดีใจไม่นานครับฟาบี้มาบวกประตูที่ 2 ของเขาแล้วก็เป็นประตูที่ 27 ในฤดูกาลนี้ครับฟาบี้ หนีห่าง 5-2 ครับนาที 35 ของทีมเยือนธรรมศาสตร์สเตเลียน หลุดมาตั้งแล้วยิงติดบล็อกซ้ำของธนพลมณีเพชรเรียบร้อยอีกลูกครับนาทีสุดท้ายครับ 6-2 ครับ คราวนี้ธนพลบ้างครับ แล้วก็ หมดเวลาที่เหลือไม่มีเพิ่มครับ จบเกมครับธรรมศาสตร์สเตเลียนบุกมาเอาชนะแบงค็อก BTS 6-2 ก็เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมคู่นี้นะครับวันนี้ผมธนพงษ์ขวัญแก้วและทีมงานถ่ายทอดสดลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ